เราอยู่ในหมู่บ้าน ที่ทำผลิตภัณฑ์งานสร้างสรรค์กระดาษหมู่บ้านเดียวในประเทศไทย คือหมู่บ้านกระดาษสาต้นเปา และเราไม่อยากให้หมู่บ้านนี้ สูญสลายหายไปเหมือนหมู่บ้านอื่น การพัฒนาสินค้าเชิงผลิตภัณฑ์มันถึงขีดสุดละ แต่มันไม่มีแบรนด์ มันไม่มีการใช้ซ้ำมันไม่มีการใช้ต่อ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมเนี่ยในรุ่นที่2เนี่ยผมมามองในจุดที่ว่าทำยังไงธุรกิจมันอยู่ได้ อยู่รอดและยั่งยืน สวัสดีครับ ผมธนากรสุภาษาครับ ชื่อเล่นชื่อเต้ครับ เป็น CEO บริษัท CP Decor จำกัด เราผลิตกระดาษเส้นใยพืชภายใต้แบรนด์ PAPA PAPER Craft ครับ PAPA PAPER เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เราตั้งใจสร้างมาเป็น character กระดาษรักโลกนะครับ โดยมาจากคำว่า PAPA คือคุณพ่อ ซึ่งเป็น founder ของธุรกิจนี้อยู่แล้ว คำว่า Paper Craft ก็คือเป็นกระดาษทำมือ แปลเป็นไทยก็คุณพ่อกระดาษ หรือว่าเราเป็น ที่สุดของเรื่องของกระดาษในประเทศไทย
เกิดมาเห็นกระดาษสาก็ต้องพัฒนาแล้วก็ทำกระดาษสา เพื่อที่ว่าจะให้ทุกๆคนทั่วประเทศหรือทั่วโลกนะให้รู้จักเพราะปอสานี่ มันสืบทอดมาตั้งนานครับตั้งแต่หลายๆสมัยหลายยุคนะครับใช้กระดาษสาที่แรกๆผมไปปลูกปอสาที่แม่ฮ่องสอนก่อน ก็ไปเจอชาวเขาที่เขาเก็บกระเทียมอะฮะกระเทียมเขาแก่แล้วเอาต้นทิ้งเป็นกองเลย <laughs> กองเขาก็เลยเฮ้ยว่าน่าจะได้นะทำกระดาษกระเทียมเงี้ย ก็มาทำ จากกระเทียมแล้วก็มาได้อีกทีก็ต้นกล้วยที่เขาตัดทิ้งไว้น่ะเราก็มาทำสุดท้ายสุดเนี่ยเราก็ มาได้ไอ้เปลือกข้าวโพดก็เอามาทดลองทำพอทำออกมามันก็สวยนะก็เสนอลูกค้าลูกค้าก็ตอบรับเองเพราะลูกค้าต่างประเทศเขาชอบเป็นแบบธรรมชาตินะ เต้เขาก็จบมาแล้ว เขาก็มาช่วยเรื่องกับไอทีเพราะเราดีลกับต่างประเทศมันต้องเป็นภาษาไปอะไรนะ ก็ลูกๆก็มาช่วยอะไรเงี้ยครับพอเขาแข็งแรงอะไรแล้วพอได้แล้วเขาก็เรื่องการตลาดไป เนาะผมก็ดูเรื่องผลิตไปตอนนี้คือเขาไปได้แล้วเราก็ถอยมา ก็เป็นที่ปรึกษาเดี๋ยว <laughs> ปล่อยให้เขาทำไป
ผมเนี่ยเข้ามาในยุคที่ว่าการพัฒนาสินค้าเชิงผลิตภัณฑ์มันถึงขีดสุดละ แต่มันไม่มีแบรนด์ มันไม่มีการใช้ซ้ำมันไม่มีการใช้ต่อ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผมเนี่ยในรุ่นที่2เนี่ย ผมมามองในสู่ที่ว่าทำยังไงธุรกิจมันอยู่ได้ อยู่รอดและยั่งยืน พร้อมไปกับการสานต่อภูมิปัญญากับชุมชน และอยู่ร่วมกันกับชุมชนครับ ก็องค์กรเราง่ายๆครับ เรามี 3P ครับ P แรกคือ paper นะทำกระดาษก่อน แล้วก็ P ที่ 2 มาเป็น product P ที่ 3 มาเป็น packing นั่นหมายว่าเราจะทำงานเป็นวงกลมนะเราเริ่มจากการพัฒนากระดาษ หลังจากนั้นเราทำกระดาษมาให้ผลิตก็คือ product product ทำง่ายๆครับทำสินค้าเป็นไลฟ์สไตล์นะเป็น gift and premium แล้วก็ทำเป็น packaging ตรงนี้เราเน้นเรื่องของคุณภาพ คุณภาพเรื่องของความเนี้ยบ นะครับ เพราะว่า character ของ PAPA PAPER จะต้องเนี้ยบกว่ามาตรฐานชุมชน เพราะว่าเราไม่ลงไปแข่งกับชุมชน ชุมชนเคยทำอะไร เคยขายยังไง เราให้เขาทำอย่างนั้นนะครับ เราไม่ไปแย่ง Market Share เราไม่ไปแย่งก้อนเค้กของชุมชน เหนือกว่านั้นเรามาตลาดที่อยู่บนกว่าที่ชุมชนไม่สามารถผลักดันตัวเองมาได้ เป็นตลาดที่เรียกว่า niche market หรือตลาดคุณภาพ ซื้อเพราะเจ๋ง ซื้อเพราะสวย ซื้อเพราะเนียบ ซื้อเพราะมันโดน อันนี้คือตลาดของ PAPA PAPER สุดท้าย P สุดท้ายคือ packing packing เป็นหน่วยงานที่ เอาสินค้าทุกอย่างมาแพ็ค แพ็คต้องดี แพ็คต้องแพ็คให้เต็มกล่อง ไม่มีอากาศเข้าไปหรือเรียกว่า air space นั่นหมายว่าจุดเด่นของเราก็คือ เรื่องของการบรรจุหีบห่อที่ได้มาตรฐาน สากลเพื่อส่งออกโดยเฉพาะ ก็เป็นที่มาของ 3P ของ PAPA PAPER เรา ถามตัวเองก่อนว่าเราเข้ามาทำอะไรได้บ้าง แน่นอนครับ ในยุคของผมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำดีไซน์นำเพราะเราเชื่อว่าดีไซน์คือเพิ่ม value ให้กับ Product ได้ จับสิ่งนี้เลยครับ เราเข้าร่วมกับ TCDC ผมเดินทางไป TCDC พูดคุยกับนักออกแบบ ในเรื่องของการทำ product development นี่คือเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 ครับ ผม เอาตัวเองเข้าไปฟังเสียงสะท้อนของลูกค้า เราไม่ได้ดีไซน์เอาตัวเองนำแต่เรามีการดีไซน์เอาลูกค้าเอาตลาดนำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำในประเด็นที่ 2 ในยุคผมคือ เข้าไปรับฟังลูกค้าต้องการอะไร แล้วเรากลับมาโจทย์นี้มาพัฒนา สำคัญที่สุดคือเรื่องที่ 3 เมื่อเราได้ดีไซน์ความต้องการของลูกค้า เราต้องมาคำนวณ cost per unit ให้มันเหมาะสม ให้มัน มีเหตุผลในการที่เขาจะมาซื้อสินค้าเราไม่แพงเกินไป ไม่ถูกเกินไปในยุคนั้น หลังจากยุคนั้นที่ผ่านมาเราก็เอาดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยไปออกงานแสดงสินค้าครับ คุณพ่อเริ่มต้นจากงานบิ๊กผมมาจบที่งานสไตล์และออกแฟร์ต่างประเทศ ภายใต้หน่วยงานภาครัฐที่ส่งเสริมผมหลาย ๆ ครั้ง ครั้งสุดท้ายผมไปออกงานกับสสวก่อนโควิด ผมไปออกงาน Interior Lifestyle ที่ประเทศญี่ปุ่น feedback ดีมาก เพราะว่าญี่ปุ่นชอบงานกระดาษ และเราเป็นงานกระดาษพรีเมียม เมื่อมา match กันตรงนี้ปุ๊บ เกิดลูกค้าครับ ได้ออเดอร์กลับมาเยอะมากทีเดียว โดยการเอาดีไซน์และ customer นำ การทำธุรกิจมันเหรียญมันมี2ด้านอยู่ละมันมีด้านที่ดีที่เราสนุกกับมันแล้วมันก็มีด้านที่ไม่ดีที่เราทุกข์กับมันทุกข์ในที่นี้คือ เราต่อสู้กับเขาเรียกว่าวิกฤตเศรษฐกิจในหลายๆครั้งนะครับ คุณพ่ออาจจะเจอเรื่องของต้มยำกุ้งนะแต่ผมมาเจอแฮมเบอร์เกอร์น้ำท่วมกรุงเทพและโควิดครับ ผมย้อนกลับไปแฮมเบอร์เกอร์นิดนึงช่วงที่ยุโรปเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เยอะๆลูกค้าเราลดลงแน่นอนครับแต่เราได้ค่าเงินยูโรที่มากขึ้นพอมาเรื่องของน้ำท่วมกรุงเทพผมเสียลูกค้ารายใหญ่ในประเทศ ไปทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใหญ่ๆในสนามบินนะครับแบรนด์ใหญ่ๆในห้างสรรพสินค้าทุกคนปิดกิจการเพราะน้ำท่วมทุกคนธุรกิจทุกคนหยุดนิ่ง แช่มาหลายปีผมทำยังไงครับ จุดกำเนิดของ PAPA PAPER ที่เป็น branding ของบริษัทที่เติบโตอย่างสุดโต่งจุดกำเนิดของ PAPA PAPER เริ่มจากยุคนั้น เราอยู่ในหมู่บ้าน ที่ทำ ผลิตภัณฑ์ งานสร้างสรรค์กระดาษหมู่บ้านเดียวในประเทศไทยคือหมู่บ้านกระดาษสาต้นเปาและเราไม่อยากให้หมู่บ้านนี้สูญสลายหายไปเหมือนหมู่บ้านอื่นคนรุ่นใหม่ตลาดรุ่นใหม่เขามีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนเราแต่สิ่งหนึ่งที่เชื่อมได้คือประวัติศาสตร์คนรุ่นใหม่ใส่ใจโลกนะครับผม ลงพื้นที่หลายๆครั้งนะผมเห็นว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมีความชัดเจนเรื่องสิ่งแวดล้อมมากกว่าคนรุ่นผมอีกนะเขาจะออกมา call out เขาจะออกมาพูดว่าทำไมเราไม่ช่วยรักโลกล่ะ เวลาผมคุยกับทางลูกชายนะหรือว่าทางเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีการถามคำถามแรกผมเลยว่ากระดาษเนี้ยมันช่วยรักโลกยังไงเพราะกระดาษเนี้ยเมื่อเราสั่งแล้วมันก็ช่วยชุมชนเพราะมันเป็นการสร้างรายได้เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่เนี่ยโดยเฉพาะรุ่น Gen Z Gen Alpha เนี่ยใส่ใจเรื่องรักโลกมากๆเลยครับ
คิดว่ากระดาษสาเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านนี้ แล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ทำได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็กระดาษสาเป็นกระดาษที่ไม่ส่งมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ เราจะนำข้าวโพดอะไรพวกนี้ที่ คนเขาเมื่อเก็บแล้วมันไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว แล้วเขาเผากัน เราให้ชุมชนนำเปลือกข้าวโพดมาให้เราเพื่อที่เราจะได้มาทำเป็นบรรจุภัณฑ์รักโลกมาใช้ครับ
แต่ว่าผมคุยไม่ยากเลยครับคนรุ่นใหม่เข้ามาด้วยใจเข้ามาด้วยสิ่งแวดล้อมเข้ามาด้วยความเป็น Green Product Green Technology เพราะฉะนั้นคุยกับเขาง่ายมากหลายๆโครงการของภาครัฐที่เกี่ยวกับเรื่องของ pollution เรื่องของ environment สังเกตครับทีมที่เข้าไป pitching ทีมคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลย ผมต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายไปเรียนรู้ด้วยซ้ำว่าคนรุ่นใหม่คิดยังไงแล้วเอามา adaptive ก็เข้ากับตัวเองว่าแล้วเราจะต้องปรับตัวตามเขายังไงต่างหากขอเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกคุณแล้วกันขอให้การทำธุรกิจของพวกคุณนะครับจากนี้ไปมอง 3P P แรกคือ people people คือทำธุรกิจโดยใส่ใจคนรอบข้าง ชุมชนรอบข้าง ขอให้เป็นธุรกิจสีเขียวให้ได้มากที่สุด 2 คือ planet เมื่อดูเรื่อง people แล้วต้องดูเรื่อง planet สิ่งแวดล้อมสำคัญครับ สินค้าเราต้องไม่ทำลายระบบนิเวศ สุดท้ายคือ performance นะ performance คือคุณต้องมี performance ในการรันธุรกิจ คุณต้องรันธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ และคุณต้องรันธุรกิจแบบแฟร์คุณอย่าไปเอารัดเปรียบใคร คุณอย่าไปใช้กลยุทธ์ในทางที่ไม่ดี ขอให้สู้กันอย่างแฟร์ๆสู้กันอย่างสร้างสรรค์ และก็ไม่อยากให้มีคู่แข่ง อยากให้มีแต่คู่ค้าช่วยกันพัฒนาส่งเสริมกันไป เพราะเราไม่รู้ว่าในวันใดวันหนึ่งเราต้องมา collab แบรนด์กันหรือเปล่า ธุรกิจนะครับ 3P People Planet Performance ฝากกับ SME Startup คนรุ่นใหม่ที่กำลังทำธุรกิจจากนี้ไปครับผม